ผลงานของเฮานะครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นปลายางครับ ปลายาง มาปลดแม่ปลายางนี่
ปลดยังบ่แล้วก็มี
<laughs> ตัวใหญ่ก็มีครับพี่น้องครับ แท้ครับ ตัวใหญ่ตัวน้อยครับ <laughs> สะออนวะครับพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับ ลมพาเลาะครับพี่น้องครับ บ่าวผู้ไทย มันใหญ่กับไทยย่อไปหากินกับพี่กับน้องไทโซนะครับ ตอนนี้ขายแล้วครับ นาไทโซครับ หากินกับพี่กับน้องไทย่อแล้วครับพี่น้องครับ ไม่ได้มาคนเดียวครับ มากับพ่อหนูนาเจริญ ไม่มีตกต่ำครับ มีแต่จะเจริญไปหน้า ปีนี้ 71 ปีนะครับ บริบูรณ์แล้วนะครับ โอ้ย นะครับ นี่นะครับ ก็พาพี่พาน้องนะครับ อันดับประเด็นที่หนึ่งก็คือไปชมบรรยากาศยามเช้าริมฝั่งโขงนะครับ ทางฝั่ง สปป.ลาวครับพี่น้องครับ โอ้ย บ๊ายบายประเทศลาว ทักทายสบายดีประเทศลาว โอ้ย นะ อีกอันหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือยามเบ็ดยามมองครับพี่น้องครับ ซึ่งเป็นวิถีชีวิตของพี่ของน้อง มีมาตั้งแต่โบราณครับพี่น้องครับ สืบทอดกันมาตั้งแต่ปู่สังกะสา ย่าสังกะสี <laughs> เอาน้ำฟังครับพี่น้องครับ เอาน้ำฟัง ปลาปากคำครับพี่น้อง ปิ้งนะครับ พิกัดของเฮานะครับ พิกัดของเฮาก็อยู่ที่ อันนี้แม่นปากห้วยหนองผำครับ อันนี้เป็นเขตแดนของบ้านแก้ง ตำบลหนองเทา อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมครับ ตำบลหนองเทานี้มีอยู่แปดหมู่บ้านครับ แปดหมู่บ้านนี้จะอยู่ติดแม่น้ำโขงทั้งแปดหมู่บ้าน อันนี้คือ 2 โลเด้อ นะ โอ้ ตายบัดนะครับ แปดหมู่บ้านจะอยู่ติดแม่น้ำโขงหมดนะครับ อันนี้ก็ฝากผู้นำเฮานะครับ โอ้โห มาฮอดแล้วครับ มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ เฮ้ย มีบ่ โอ้ โอ้ เข้าพอดี เฮ้ย สุดยอดครับ สุดยอดครับ ฮะ เอา เจ้าจับแล้วบ่ได้ดิ โอ้ย จะได้เฮาเปียกเลยดิ เดี๋ยว โอ้ โอ้ย ก็ขี้ลมจังเลยดิ โอ้ เบิ่งจะฟ้าวเลย ก็ยังเอาออกแม่ มันถือหัวผมนี่นะ
ไป
โอ้ยนี่เอาอยู่นี่เราไว้ โอ้ยเป็นไงพี่น้องเลยเป็นจังไดบุ ไปเอกเข้ากันเลยโอ้ยลืมเอากระเป๋าเงินมาซับนี่กันเลย
โอ้ยผู้เดียวนั่นแหละ
ฮะ
ผู้เดียว
อะไรก็
ผู้เดียวกับเมื่อใช่หรอก
ว่าลืมกระเป๋าเงินมานี่ว่าแค่ค่าปลาค่ะเจ้าเนี่ย
โอ้ยเพื่อนพูดหรอ โอ้ลืมเพื่อน
มีซองกระเป๋า ครับพี่น้องครับเพียได้เราแรกครับโอ้ขีดตัวไอ้ฮัตัวไอ้เฮ้านะครับเปียกนะเปียกหนาวนะครับมื้อนี้ครับ บ้านเฮ้าหนาวเลยเด้อพี่น้องครับ <laughs> โอ้ครูบาอาจารย์จะตีกลองตึงๆตังๆแล้วครับ จะเปื้อขึ้นมาแท้วะ <coughs> เมื่อวานกลางเว้นก็ได้เป็นพ่วงหมดดิ เมื่อวานเนี่ย
เออปาก เรามัน
สวยๆมากแต่ป้าเถอะได้อยู่บัก5-6 โล7 โลคนแล้ว อันนี้ยังมือแรกเนี่ยที่มันขังไว้นี่ แต่มันขังไว้นี่ยังมือแรกเนี่ย เมียมันเอามาแต่เฮือนหัว
เนี่ยมาแต่เฮือน
บ่ โอ้จะเป็นตัวมันเมื่อวานนี่เลยนะ
ยักษ์ตัวเลย
เฮ้ย ว้าย
มันเรื่องบัวหลอดนะ
แต่สิขี้ให้ไปท่านบ่พี่น้อง
เหนื่อยหลายบ่เหรอ เรื่อง
<coughs> โอ้เป็นหวัดเป็นไอครับพี่น้องเอ้ย I love you ครับ เหยื่อที่ใช้ของเราคือปลาแขวไก่นะครับพี่น้อง กิโลละ300ครับปลาแขวไก่ นี่ว่าได้ตัวหนึ่งครับเพียนนี่ เห็นเนื้อราวนี่ครับพี่น้อง เพียดนี้ราวนี้ โอ้ด้านทิศเหนือนะครับด้านทิศเหนือก็เป็น เมืองไอ้ ปากกระดิ่งครับโอ้ หมุนติ้วๆเลยครับเนี่ยไปเนี่ย โอ้นะครับเป็นเหือตั้งเหือ เล่าครับเหือเล่าเหือไทยนะครับหาอยู่หากินนะครับแม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำนานาชาติ อันนี้ปลาดุกเนื้อเขาครับพี่น้อง กัน ฮะ ว้าย คือมีหินต้นก็ได้แล้วบ่ฟูเนาะ บ่จมเนาะ
ต้นไม้
ครับทั้งฟังนะครับทั้งฟังกับอากาศหนาวเย็นสบายครับพอดีนะครับอากาศพอดีกับ พี่น้องผู้ยาผู้ยิ่งตึกสะดุ้งครับ สะดุ้งตึกสะดุ้งตึกสะดุ้ง
โอ้ไฟไว้พุ่น
ตึกสะดุ้ง ใช้เพียอะไรบ้างนี่ เพียอะไรบ้างนี่
ปลาไปแล้ว
บอก
ย้อนก่อน
โอ้ครับพี่นะครับ บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้ย เห็นไหมครับเข้ากับยามเบ็ดไปเพียดหนึ่งแล้วเร่าหนึ่งแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้เข้ากับไหลม่องเรียบกระสังไปสักก่อนนะครับ หาปลาย่อนไปปิ้งไปย่างนะครับ ปลาใหญ่เอาไว้ขายครับปลาน้อยเอาไว้กิน นะครับให้พระเอกเพิ่นไหลม่องกันครับพี่น้องครับ
ป่ามันก็เข้าบ้าน
ในไร่เพิ่นก็กำลังสิให้อาหารปลา
น้ำแห้งกับเป็นแห้งเข่าบ้าน
ไปเข้ากับไหลม่องไหลม่องเขาจะไปยามเบ็ดต่อครับโอ้ยเบ็ดใหญ่เขายังบ่หมานเลยครับมื้อนี้ครับ
แค่นั้น
ไปย้อนหา6ตัวแล้วครับพี่น้องครับ
เหมือนเลย
เอาปิ้งมาเจ้ากับปิ้งก็พอแล้วหนู
ไม่ได้เรื่อยๆหรอก
ปลาเฮาวัน เจ้ากับปิ้ง
กินวันแกงว่า
ไหลมองเที่ยวแรกเขาก็ได้4-5ตัวครับ มาเที่ยวสองมาเลย อู้น้ำของกระลดครับพี่น้องครับ นะ น้ำของกระลดนะครับ ลดแห้งกันนะครับนะบุกเขตน้ำครับพี่น้องครับเขตน้ำ
มีแต่ปลายางบ้าน
อู้พี่น้องครับ
ปลายาง
<laughs>
ได้
เออโอ
มีแต่ปลายาง้
ย
มีแต่ปลายาง ปลายาง
อีบะลังต้องแต่ง พอพดสักมาเป็นหมู่เนาะ อุ้ยไปอย่างน้อยครับพี่น้องครับอุ้ย ตา อย่าฟ้าปดไว้ปดผู้เพื่อนผู้
ใหญ่
อุ้ย
ป่านั่น
อุ้ยนะครับได้ทั้งปลาย้อนได้ทั้งปลายางครับวันนี้ครับ นี่บ่เบ็ดเอา
นี่ละ มีสาม
ผู้ซอยเด็ดไปไหนวะผู้ซอยเด็ดวะ
โอ้มาสิเหลือคุณ
โอ้
เจ้าบุตรห้าเขาบอก
เพียรที่สองรอบที่สองครับพี่น้องครับนะมาลุ้นปลาใหญ่น้ำกะดีเด้อพี่น้องเด้อ
ไง
เหมือนตัวนี้มันคล้อง วัน
บอกแล้ว
เอาแล้ว
ว่า ควายมันก็เยอะ เหนียวกว่า โอ้ใส่เบ็ดน้อยยามที่เวียนหลัง ปลายางนี่วะ ใส่เบ็ดน้อยยามที่เวียนหลัง
เอามาตามใช่ดิบ่ได้บ่ แต่หนุ่มเนี่ยก็เว้นละตามเบ็ดน้อยนะ
เบ็ดให้ได้แหละปลายาง
เลาะไปเลาะมาเลาะไปเลาะมาอยู่นี่ ปีเฮ็ดไปใส่กับตะพันนู้นได้ไปกระสอบไปได้ปีหลายปีแล้วล่ะ
ว้ายเกิดบ่ได้คนไปข้าวลูกกับ ตูหน่อยในนี้
โอ้ยขออนุญาตบัตรข้ามครับพี่น้องครับเป็นวัดเป็นไหนครับ
โอ้เขาก็เป็นวัดเลย
คือใส่ติดจากสาวเล่าวอยู่แล้วมึงส่ง เอาไปส่งคืนอยู่แล้ว ตะเว้นครับพี่น้องครับตะเว้น เป็ดกำลังขึ้นครับ พี่น้องเฮากะมาแต่หาปูหาปลาจะเป็นจะมองครับพี่น้องครับ เนื้อหางนะครับ ขี่เหือพาตะเวนครับคักขนาดครับ <coughs> ครับเฮาลงมาจากเบ็ดยามองนะครับพี่น้องครับ นอกจากว่าเฮาสิได้ปูได้ปลาติดไม้ติดมือกลับขึ้นเมื่อนะครับพี่น้องครับ กะยัง ได้ชมบรรยากาศความสวยสดงดงามนะครับของบ้านเฮานะครับยามเช้าครับ นะครับ พี่น้องนะครับที่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดนะครับบ่มีโอกาสได้เห็นก็ได้เบิ่ง น้ำตู้ลมนี่แหละครับพี่น้อง
ก็เรื่อย
เบ็ดบ่หึงเลยมันเขาลืมหินมั้งแต่เนาะ
โทษผมก็เละ เรื่องของบ่อยแล้ว
โอ้
แตกแล้ววะ บ่อยวะ
ของอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย ดึง ปลาเลยบ่ เป็นน้ำมาสวยนี่บ่ให้ปลามันดึงเขาลืมหินเบิดวะ บ่มีอาการที่ออกเลย <coughs> นะครับทั้งฟังนะครับทั้งฟังนะครับก็มี นะครับจุดที่หาอยู่หากินนะครับบอกครับ สะดุ้งทั้งพี่นะครับพี่นะครับพี่น้องครับพี่น้องเฮาก็กำลังให้อาหารปลา เกลือปลาครับพี่น้องครับ เจียมเสีย ภาษาพี่น้องไทยโซวะเจียมเสีย ปะปะปะ นะครับ เจียมเสียก็คือเกลือปลา บ่หมานแท้มื้อนี้วะ สองเพียรไม่ได้พุ่นบ่ สิพี่เพชรหน้าเฮือเฮาวะ พอดีแหละมาแลมสิคั่วปลาฟาย คั่วปลาฝา แกล้สิคั่วปลาฝาไป ปลาฝามันสิคั่วปลาฝาอยู่
ไปที่นี่สิบบาท
จักแล้วบ่ได้ถามมัน
เฟื่องปลานี่ โอ้เฟื่องมันได้มือเนาะกลางโป่ง ให้มือเกี่ยวแม่มือหันหลังให้ไป ป่า เนาะ ที่เนื้อไม่แหละ
เอาละครับพี่น้องครับ เพียรที่3ก็เข้ากับมารุ่นแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> หรืออีก2เพียรบ่ได้ก็แปลว่าบ่ได้นะครับ
หมายท่วมอยู่
บ่ได้ก็แปลว่าบ่หมานครับบ่หมานก็แปลว่าบ่ได้
บ่ได้จักโตมื้อนี้เมื่อวานนี่ก็ยังได้
จัดปาดถิ่มอยู่นะครับพี่น้อง <laughs> โอ้โหปลาลูกเนี่ยพี่น้องเอ้ยเลียนริ้วริ้วริ้วเขาไต นึกว่าปลาใหญ่
เออ
ริ้วริ้วริ้วครับใต้ท้องเหือครับเมื่อกี้นี้ครับพี่น้องครับนึกว่าปลาใหญ่ครับพี่น้องครับ อุ้ย ตะเว้นก็ใหญ่ก้าหน้าหวานขึ้นมาแล้วครับพี่น้องครับ
หลวด
น้ำก็ยังบ่ใสครับ ถึมองมันนี่ว่าฝ่าวาดนี่วะ ไปจะได้
นี่ ฟ้าถึงมองมันว่าน ล้านเหีย โอ้ แต่เขารู้บ่ กลัวอยู่
มันยังมานี่เนาะ
เอ้า
เอาละครับพี่น้องครับ เพียรสุดท้ายราวสุดท้ายครับพี่น้องครับ
มาที่ดอกแล้วใกล้ โอ้เลยเพีย
อู้เอาห้องยำเช้าแรกมาบ้านนี้ พวกซ้อมเฮือนี่ มาสวยแท้ นะเทพกองจองครับพี่น้องครับ ฝีพายเฮือเทพกองจอง <laughs> ไอ้บัดแกงบัดเทพศิริ ผมเลยบอกว่าคือเอาเทพศิริรัตน์แสนชัยรถ <laughs>
ม่วนเนี่ยคุณตาย เทพกองจองวะ
เทพกองจอง
โอ้เพียบมันถึงบ่ ยัก ของเพียบบ่เศร้า ยก
เอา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 นึกว่าศิลาเลยครับพี่น้อง เอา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 โอ้โห นะครับปีกซ้ายแล้วสุดท้ายครับพี่น้องครับโอ้โหตัวใหญ่ครับพี่น้องครับตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับเยอะหลุด โอ้ย ญาติตัวลบพะเลาะใครหนาใครหนวดบ่มีหนามีหนวดในพี่ให้น้องเบิ้งครับบ่มีหนามีหนวดบ่มีหูบ่มีตาให้สาวเล่าเบิ้งครับ ยังมาปิดเกมให้ได้ครับโอ้ย ใส่ยูครับพี่น้องใส่ยูครับ ใส่ยูครับใส่ยูกับบลับ พอแล้วครับมัน ได้ทั้งสายยูได้ทั้ง ไอ้ปลาใหญ่สายยูน้อยสายยูใหญ่นะครับได้ทั้งปลาย้อนครับมันนี้ครับพ่อครับพี่น้อง ครับมันอยู่ครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับอันนี้ก็เป็นผลงานของเฮานะครับพี่น้องครับอันนี้เป็นปลายางครับปลายาง มาปลดแม่ปลายางนี่
รถยังบ่แล้วก็มี
อันนี้เป็นปลาย้อนครับปลดแล้วครับพี่น้องแข่งกันแล้วเพิ่นเอาซ้ำนี่ครับเพิ่นเอาซ้ำนี่ครับพี่น้องครับของแท้นะครับเนี่ยนะของแท้นะ ไม่ใช่ของปลอมนะครับ
โทษของแท้นี่ก็ได้
บ่ขายหน้าขายตาครับพี่น้องเอ้ย
เออดูดิพูดอะ ของแท้ได้ดิ
ของแท้ของแท้ของแท้ครับพี่น้องครับ
เอ้ย
ตัวใหญ่ก็มีครับวันนี้ครับตัวใหญ่ก็มีครับ อย่าสิดเด้อ ตัวใหญ่ก็มีครับพี่น้องครับ ของแท้ครับ ตัวใหญ่ตัวน้อยครับ <laughs> แต่สะอ่อนวะครับพี่น้อง <laughs> คุ เป็นเอาตัวใหญ่ครับ ของผม <laughs> โอ้ย ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับ จบเกมแล้วครับพี่น้องครับ กับพ่อได้แต้มกับพ่อบักใครหน้าใครตาครับพี่น้องครับ <laughs> เพียรสุดท้ายจังหมานครับพี่น้องครับ แต่ว่าเฮากับมีทั้งปลาน้อยปลาใหญ่นะครับ บ่ว่าสิเป็นสายยูขนาดไซเล็กนะครับ4 เส้น ปลาย้อน4 เส้นแล้วก็ มีไซบิ๊กนะครับประมาณโลครึ่งครับ กินนะครับเป็นสายยูครับ สุดท้ายรายการของเฮานะครับมื้อนี้นะครับ พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์นั่นเป็นกำลังใจกับทีมงานของเฮา ตู้ลมพะเลาะเนี่ย พอหนูน่าจะเริ่มครับพี่น้องครับเนี่ยนะ มีแห่งอกแห่งใจในการเอ็ดคลิปแบบบ้านๆนำเสนอวิถีชีวิตของพี่ของน้องที่อาศัยอยู่ฝั่งแม่น้ำโขงนี่ เก็บกอบกำเมียนไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งนะครับบ่เบิ่งมื้อนี้บ่เป็นหยังครับมื้ออื่นมื้อฮื้อจังเบิ่งกันละนะครับมื้อนี้นะครับอยู่ดีมีสุขเด้อครับพี่น้องเด้อ ไปแล้วครับพี่น้องครับ